ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านเช่นเดิมนะครับ ก็สวัสดียามเช้าๆที่ชุ่มฉ่ำแล้วก็ อากาศเย็นสบายเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนได้ตกลงมานะครับ ก็ตกแรงพอสมควรนะฮะ ก็สำหรับผมก็เดินทางมาถึงพื้นที่ก็ประมาณเมื่อวานเย็นๆนะครับก็ไปมาหลายที่ครับ ก็ไปดูโน่นนี่นั่นมาก็เลยมีโอกาสแวะมาดูโคกหนองนาแล้วก็มาอัปเดตให้ ท่านผู้ฟังผู้ชมดูกันนะครับ นี่ก็เป็นครั้งที่สองนะครับตั้งแต่ขุดเสร็จที่มีฝนลงมานะครับก็เป็นการดีอย่างหนึ่งนะครับที่มาช่วยให้ปริมาณน้ำในคลองไส้ไก่ของเราได้เพิ่มขึ้นนะฮะ ก็ รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับเช้านี้ฮะ ก็เนี่ยวันนี้ก็กะว่าจะมาเตรียม ดินขุดหลุมเพื่อจะ ปลูกมะพร้าวนะครับ ก็เนื่องจากเรารอฝนนี่แหละครับ กะว่าให้ฝนลงมาอีกสักครั้งหนึ่งก็จะขุดหลุมเตรียมดินเพื่อจะปลูกมะพร้าวนะครับ ก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นอย่ายกตัวอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยมาถึงก็ กะว่าจะขุดหลุมเพื่อเตรียมดินนะฮะแต่ก็ รู้สึกว่าจะขุดลำบากนะครับ ก็เป็นความโชคดีว่า พอเราขุดไม่ได้พอตกตอนกลางคืนตอนเย็นฝนก็กระหน่ำลงมานะครับ ก็เช้านี้ก็น่าจะขุดสบายแล้วครับก็ดินก็ ฟ้าฝนเป็นใจพอสมควรนะฮะสำหรับวันนี้ก็จะเริ่มขุดตอนเช้าๆนี่แหละครับ พอแดดออกเราก็จะหยุดนะฮะก็คงจะสู้แดดไม่ไหวครับ แต่ก็ดูบรรยากาศแล้วก็น่าจะบรรยากาศครึ้มๆอย่างนี้ทั้งวันนะครับสำหรับวันนี้ ก็นี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ในศาสตร์พระราชาหรือว่าโคกหนองนาโมเดลของเรานะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะ ค่อยๆเป็นค่อยไปเราไม่ได้ทำเพื่อหวังรวยครับ ก็ทำแค่พอว่ามีกินไปวันๆก็พอนะฮะ แล้วก็เป็นความสุขทางใจนะครับ ก็เรามีความตั้งใจสูงนะครับวางแผนกันมานานนะครับที่จะทำโครงการลักษณะนี้นะครับ สำหรับหน้าดินบนหลังคันตรงนี้ก็ยังจะไม่แน่นดีนะครับเพราะว่าฝนตกลงมาอย่างนี้ก็จะใส่รองเท้าเดินไม่ได้นะครับก็ยังจะมีความนิ่มหรือความเละของหน้าดินอยู่นะครับ ก็คงต้องรอสักพักนะฮะดินตรงนี้หรืออาจจะเป็นทางเข้า ที่เราทำทางเข้าไว้ก็ ช่วงนี้ก็ลดก็ยังคงต้องเข้าไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาอีกสักปีหรือ2ปีนะครับ ก็เนี่ยครับเราก็ได้วางกระสอบปุ๋ยหรือ ขี้วัวไว้นะครับเพื่อจะเตรียมดินขุด หลุมปลูกมะพร้าวครับ ตรงนี้ก็บางจุดก็จะโดนกัดเซาะของน้ำนะฮะ บางที่ก็ได้คลุมฟางไว้แต่ก็ด้วยความที่เรามีฟางน้อยครับก็ยังไม่ทั่วถึงนะครับ ก็คลุมเฉพาะบางจุดที่ว่าเขากัดเซาะหนักๆนะครับ ก็แก้ไขกันไปเรื่อยๆนะครับตามสภาพแวดล้อมเพราะ ไม่ว่าฝนไม่ว่าอะไรเราก็เอาแน่นอนไม่ได้ครับทุกวันนี้ไม่มีความพอดีเลยนะฮะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เราก็ทำเพื่อปลูกกระต๊อบเล็กๆนะครับก็จะเป็น พื้นที่ประมาณสัก1งานกว่าๆหรือ2งานประมาณนี้นะครับโดยเมื่อวานก็ได้ ซื้อขนุน พันธุ์ ทองประเสริฐนะครับมาปลูกไว้ก็ประมาณ4ต้นนะครับ มีทองประเสริฐแล้วก็มีเพชรประเสริฐอย่างละ2ต้นนะครับก็มาปลูกไว้ กะว่าปลูกไว้เป็น ข้างหลังกระท่อมและก็ข้างหน้ากระท่อมนะครับ เขาบอกว่าโบราณบอกว่าปลูกต้นขนุนแล้วจะช่วย หนุนให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ทำตามคำโบราณบอกครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นพันธุ์ ขนุนเพชรประเสริฐนะครับ ตัวนี้ก็จะต้นใหญ่หน่อยนะครับก็มาปลูกตอนเมื่อวานเย็นๆก็ พอดี ตกกลางคืนมาฝนก็กระหน่ำลงมาทันทีครับ ก็ โชคดีของต้นขนุนไปนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องรดน้ำอะไรมากมายนะฮะ ก็นี่แหละครับเป็นบรรยากาศยามเช้าๆที่เป็นบรรยากาศที่แสนดีมากๆนะครับแล้วก็ลมนี่พัดตลอดเลยครับอากาศดีครับ ก็เดี๋ยวเช้าๆหน่อยก็จะเริ่มลงมือขุดหลุมนะฮะนี่ก็ ตรงนี้ตรงเป็นที่ คาดว่าจะทำนานะครับก็มีน้ำขังนะครับเนื่องจากฝนตกลงมา นี่ผมก็เริ่มขุดไปได้สักหลุมสองหลุมแล้วครับก็ได้ขุด หลุมก็ประมาณ30 คูณ 30นะครับก็กะว่าจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะครับ ก็ พันธุ์สำหรับพันธุ์เราก็ได้มาจากโน่นนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ลงทุนไปเอาสักไกลเลยครับ ก็เนี่ยครับขุดหลุมเตรียมดินไว้ครับก็น่าจะ เริ่มปลูกหลังเลือกตั้งนี่นะครับก็น่าจะหาเวลาพอมีเวลาลงมาปลูก ทิ้งไว้แล้วก็ฝากเพื่อนฝูงเขาดูแลให้ครับ เนี่ยฮะก็ได้ขุดหลุมเตรียมดินไว้เรียบร้อยนะครับ ก็คงจะ เห็นผลงานและเริ่มทยอยปลูกไป ในเร็วๆนี้แหละครับ ก็รออีกสักพักนะครับเพราะช่วงนี้ก็ยัง ทำงานประจำอยู่นะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ ในพื้นที่และก็พื้นที่ทำงานนะครับ ก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่นะครับก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักนะฮะ กว่าจะเข้ารูปเข้ารอยหรือเป็นรูปเป็นร่างให้เรามองเห็น ต้นไม้ที่เขียวขึ้นมาในคันในหลังคันของเรานะครับ คงต้องใช้เวลาอีกสักนิดนะครับเพราะช่วงนี้เราก็ยังไม่ได้มาทำแบบ ทำประจำนะครับเราก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ระหว่างกรุงเทพกับในพื้นที่ที่เราขุดนะครับ ก็ต้องรออดใจอีกสักนิดนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ได้รีบร้อนอะไรนะฮะ ส่วนสำหรับ ระยะห่างในการปลูกมะพร้าวของผมก็จะ เว้นระยะห่างประมาณ8 เมตรนะครับต่อต้นนะฮะ ส่วนความลึกของหลุมผมก็จะขุดแค่30 คูณ 30 แค่นั้นพอนะฮะ ก็รอดูว่าเขาจะ ขึ้นมาตามที่เราคิดเราคาดหวังหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับก็รอดูต่อไปนะครับก็จะ อัปเดตให้ ทุกท่านดูเป็นระยะระยะนะครับว่าการ ลงทุนการทำเกษตรหรือ การทำโคกหนองนานี่ มันจะสำเร็จหรือล้มเหลวเราก็ไม่ทราบนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆและก็ทำอย่างมีความหวัง ทำแบบมีแบบมีแผนและก็วางแผนให้รอบคอบรัดกุมนะครับจัดระเบียบ โซนพืชโซนอะไรให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวผมเองต้องเรื่อง ระเบียบวินัยต้องมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชชนิดต่างๆก็ต้องจัดโซนให้เขาดูดีดูสวยงามตามที่เราคาดเราเขียนแบบเราออกแบบที่เรา วางแบบไว้ทุกอย่างนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ก็ท้ายคลิปก็รบกวนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านหรือจะเป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติ และก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์ผ่านมาแล้วก็ช่วยแนะนำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ